เริ่มแล้ว งานเทศกาลอาหารอร่อยสนามตรงข้ามวัดสุทธิเจริญกรุง
ณ ที่
60 29 สิงหาถึง 7 กันยามีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเริ่มที่ร้านแรกกับร้านขนมครกหน้าแน่น
จะมี มา
ขนมครกแป้งกรอบๆ
Wow.
ที่
เขามีให้เลือกกันหลายไส้ 1 ชุดราคา 40 บาทไส้เขาแน่นจริงรสชาติก็อร่อย ต่อมากับร้านแหนมปลากายทอดจานคมแหนมปลากายทอดมาแบบเหลืองกรอบชุด
หนึ่ง
2 ชิ้นราคา 40 บาทปลากายของเขาเปรี้ยวกำลังดีรสชาติอร่อยเลย
แดด รถ
ต่อมากับร้านกู๊ดพิซซ่าโฮมเมดพิซซ่าแป้งนุ่มที่เครื่องแน่น
พิษ
แล้วร้านนี้เขาโปะชีสมาแบบจุกๆ
Wow.
หนึ่ง
1 ชิ้นราคา 25 บาท 4 แถม1 นี้โคตรอร่อย
ร้าน
ต่อมากับร้านลูกชิ้นหมูปั้นสดเงินล้านนี้บอกเลยว่าการันตีไม้ราคา
ร้าน หนึ่ง
10 บาทเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มลูกชิ้น3รสใครผ่านไปต้องไปลองมากับร้านเจ๊เอ๋ไก่แซ่บร้านนี้ไม่ได้แซ่บแค่ไก่แม่ค้าก็แซ่บร้านไก่ทอดสไตล์เกาหลีเด็ดเลยคือตัวซอสเกาหลีเผ็ดคูณ2 ตัวนี้เผ็ดจริง
ต่อ ร้าน เป็น ตัว ตัว
ต่อมากับร้านเปรี้ยวซ่าฮันนี่เลมอนเนดร้านน้ำผึ้งมะนาวที่มีให้เลือกหลายรสชาติตัวนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวเสาวรสส่วนตัวนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวสตรอเบอรี่รสชาติอร่อยทั้งสองแก้วเลยข้างกันเป็นร้านเรือนแม่มณีขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนขนมบ้าบิ่นไส้แน่นราคาเริ่มต้นที่
ชาติ รถ รถ ทั้ง เป็น รัก
50 บาท บ้าบิ่นของเขาไส้แน่นหวานน้อยอร่อยเลยในร้านนี้ยังมีร้านค้าอีกมากไม่ว่าจะเป็นแม่แจ่มขนมเบื้องมินิชอบขนมเบื้องต้องร้านนี้หนุ่มๆร้านกะเพราปากห้อยก็มาใครอยากกินกุ้งเผาตัวใหญ่ๆที่นี่ก็มี
และ ไม่ ไอ ห รือ
เด็กๆที่ชอบกินถังหูลู่ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะนอกจากอาหารก็ยังมีสินค้าราคาถูกเสื้อผ้ามาขายกันอีกด้วยสายรักสัตว์หรือชอบเล่นเกมชิงรางวัลที่นี่เขาก็มี
และ ใครเป็น
เขามีเกมให้เล่นกันเยอะมาก จะชอบปาเป้าปาโป่งยิงปืนที่นี่มีหมดใครอยากจะลองเล่นบ้านผีสิงขึ้นไวกิ้งหรือเครื่องเล่นสำหรับหนูๆที่นี่ก็มีงานหน้าหมูจ้าจะไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ
หรือ ตัว